ใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นเกมนี้นะครับผม แล้วไม่มีตัว damage หรือว่าคิดทีมไม่ออกเลยว่าจะจัดทีมยังไงลง World Boss Legend นะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำตัวละคร ห้า damage และ ห้า ทีมสำหรับมือใหม่สำหรับลง World Boss Legend นะครับผม แล้วจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผม เตรียมสมุดและปากกาจดพร้อมกันแล้วตามมาดูเลยครับผม คนที่ติดตามผมอยู่นะครับผม ใครที่ยังไม่รู้นะผม ผมมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะผม ถ้าใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะผม ก็สามารถสมัครได้นะผม ราคาเพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับผม จะมีอีโมจิพิเศษ แล้วก็มีตราพิเศษสำหรับช่องของผมด้วยนะครับผม ใครที่อยากสมัครสมาชิกสมัครได้เลย ห้าสิบ บาทครับผม แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผมที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ โอเค มาเรามาเริ่มเลยครับผม ก็วันนี้ก็อย่างที่บอกเลยครับผมว่าผมจะมาแนะนำตัวละคร ห้า damage แล้วก็ ห้า ทีมนะครับผมสำหรับการลง World Boss Legend ครั้งแรกนะครับผม ซึ่งผมรู้แน่นอนนะผมว่าเออช่วงแรกมันไม่รู้ไงว่าจะจัดทีมยังไงหรือจะหาตัวละครยังไงนะครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าทีมที่ผมจัดวันนี้บอกเลยว่าเป็นทีมที่เหมาะสำหรับสายฟรีมากๆนะครับผม แล้วก็ตัวละครต่างๆที่ผมพูดนะมันสามารถหาได้ง่ายๆเลยผม ผมจะพยายามแบบให้ใช้ทรัพยากรได้น้อยที่สุดนะครับผม แล้วก็ใช้กำลังทรัพย์น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับผม ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมสำหรับมือใหม่แล้วก็คนที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับผม เริ่มที่ตัว damage ตัวแรกครับผมก็คือทอนะครับผม ทอนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถหาได้ง่ายครับผม ก็ถ้าปั้นที่สามปุ๊บสามารถเป็นตัวละคร damage ได้ใช้ช่วงต้นเกมได้เยอะมากครับผม ทั้งแบบ Dispatch Mission World Boss Legend เล่น เอ บี เอ็กซ์ ได้นิดหน่อย เอ บี แอล ได้นิดหน่อย เล่นเล่นบอสยักษ์ได้นิดหน่อยอะไรมาเนี้ยครับผม เอามาใช้ช่วงเริ่มต้นเกมได้ครับผม สามารถใช้เล่น สามารถใช้เล่น Dimension Rift ได้ด้วยนะ เอาไว้ฟาร์มหาของ craft การ์ดนะครับผมอะไรมานี้เนาะ ส่วนเกียร์ที่ทอใส่ครับผมแน่นอนนะผมมันไม่ใช่ มันไม่ควรใส่ one time แล้วผมตั้งแต่แรกเนาะ ควรจะใส่เป็นอ่าถ้าเป็นมือใหม่อ่ะถ้าเกิดว่าหาเกียร์ม่วงไม่ได้ก็ต้องหาแบบมินิม่วงแบบนี้ครับผม มันจะเกียร์แบบนี้เลยครับผม ก็คือเพิ่ม damage ต่อ crit rate นะครับผม แนะนำว่าใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับผม เพราะว่าทอไม่เหมาะ one time นะครับผม มันกลับ one time ยากนะผม แนะนำมาใส่อย่างนี้นะ ส่วนทีมของทอนะผม ผมแนะนำแบบนี้ครับผมก็คือทอเป็น damage ใช่ไหมก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มล่าสุดไปเลยนะครับผม ส่วน leader นะผมผมแนะนำเป็นโลแนนนะผม เพราะว่า leader โลแนนมันสามารถ leader ให้กับสายสีม่วงนะครับผม ก็คือตีให้กับก็คือให้พลังโจมตีทั้งหมดนะผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับสายสีม่วงนะครับผมอ่ะซึ่งทอเป็นสายสีม่วงอยู่แล้วนะครับผม แล้วมันสามารถเป็น support ด้วยนะผมก็คือตีไว้แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมให้กับสายสีม่วงนะ ซึ่งทอก็เป็นนะ ส่วน support ผมให้เป็นฟิลโกสันเนาะ ฟิลโกสันเอาง่ายๆผมก็คือตีไว้แรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมให้กับฮีโร่ ซึ่งทอเป็นฮีโร่อยู่แล้วนะผม เพราะฉะนั้นใช้ได้นะครับผมอ่ะ นี่คือทีมแรกผม ผมแนะนำเป็นทีมนี้นะครับผม ทอ damage เอ่อ leader เป็นโลแนน support เป็นฟิลโกสันนะครับผม ฟิลโกสันไม่ต้องติด U ได้ครับผม ส่วนโลแนนต้องติด U ล่าสุดนะครับผม rotation ของทอนะผม ผมแนะนำเป็น ห้า delay แล้ว สี่ แล้ว สาม แล้ว หก นะครับผม อย่างนี้เลยนะครับผม พยายามลง หกให้ได้ผม เพราะ หก มันแรงนะครับผม แต่ถ้าไม่มี หก นะ หก ยังชาร์จไม่ได้ครับผม ก็แนะนำเป็น ห้า delay นิดนึง สี่ แล้ว สาม นะครับผม อย่างนี้เลยนะครับ ตัว damage ตัวที่สองที่ผมจะแนะนำครับผมก็คือ Iron Man นะครับผม Iron Man Uniform ล่าสุดนะครับผมเป็นตัวละครที่สามารถตีบอสได้แรงอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมแต่ว่ามันสามารถใช้ได้แค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเงื่อนไขของเขามันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งของ Iron Man ครับผมก็คือ Iron Man มันแจก tier สามให้ฟรีให้กับทุกคนนะครับผมก็เลยคิดว่าเออมันก็ได้ง่ายดีครับผมแค่ติดยูนิฟอร์มก็สามารถเป็นตัวละครตีบอสได้แล้วนะครับผมอ่าส่วนเกียร์ Iron Man นะครับผม Iron Man สามารถเล่น one time ได้ก็ใส่ one time ได้เลยครับผมอ่าใส่ one time สักประมาณสองร้อยก็ได้อะไรประมาณนี้ครับผมหรือถ้าแบบมีเกียร์ ซี พี ก็ใส่เกียร์แดงหรือเกียร์ชมพูหล่อมก็ได้ครับผมอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ก็แนะนำเป็นเกียร์ one time ดีกว่านะครับผมการจัดทีมของ Iron Man นะครับผมก็ Iron Man เป็นตัว damage นะครับผมอย่างที่บอกเลยติดยูนิฟอร์มล่าสุดนะครับผมอ่า leader เป็นเฮล่านะครับผมเฮล่าเฮล่าสามารถเพิ่มพลังโจมตีพลังงานให้กับทุกคนนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Iron Man เป็นตีพลังงานอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับผมก็เฮล่าสามารถใช้ leader ตรงนี้ได้นะครับผม support เป็นชูรี่ครับผมชูรี่สามารถตีไว้แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าชูชูรี่มัน support น้อยเกินไปก็สามารถติดยูได้ครับผมแต่ว่าแต่ว่าถ้าแบบว่างบมันจำกัดอ่ะก็ไม่จำเป็นต้องซื้อยูชูรี่ก็ได้ครับผมแค่นี้ก็สามารถ support ได้แล้วนะครับผมแต่เฮล่าติดยูล่าสุดเท่านั้นนะครับผมเพราะว่ายูล่าสุดของเขาอ่ะมันก็ lead แรงดีนะครับผมแล้วก็ support ก็โอเคด้วยนะครับผมมันเพิ่มไม่สนหลีกด้วยนะครับผมก็ทีมประมาณนี้ผมทีมสองก็คือ Iron Man เป็นตัว damage นะครับผมเฮล่าเป็น leader นะครับผมส่วนชูรี่เป็น support นะครับผมประมาณนี้นะตำแหน่งประมาณนี้เลยนะครับผม rotation ของ Iron Man นะครับผมก็คือสาม สี่ ห้า หกนะครับผมอย่างนี้นะ สาม สี่ ห้า หกตัดได้เลยนะครับผมกดไปเลยนะครับผมสาม สี่ ห้า หกกดไปเลยครับผม แต่ถ้ามี tier แต่ถ้ามี tier สามด้วยก็คือสาม สี่ ห้า หกนะครับผมอย่างนี้เลยนะครับ ได้อย่างนี้เลยง่ายๆนะครับ ตัวที่สามครับผมเวนอมนะครับผมเวนอม เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถตีบอสได้แรงมากๆตัวนี้มาเกิดเพื่อตีบอสเลยนะครับผม ก็แนะนำเลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบต้องการ สายสีแดงนะครับผมสายแดงฮีโร่นะครับผมตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากแถมปั้นง่ายด้วยนะครับผมอ่าส่วนเกียร์ที่แนะนำครับผมเวนอมมันไม่สามารถใช้เกียร์ one time ได้ผมแนะนำเป็นเกียร์มินิม่วงจะดีกว่านะผมถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่เนาะแต่ถ้าแบบว่าเออมี ซี พี แนะนำเป็นม่วงดีกว่านะผมเพราะว่าเวนอมไม่เหมาะกับ one time นะครับผมการจัดทีมก็ประมาณนี้ครับผมก็คือเวนอมเป็นตัว damage นะครับผมส่วนบีสเป็นตัว leader นะครับผมบีสมันจะให้พลังโจมตีกายภาพนะครับผม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าไม่ติดยูนะก็ส่วนตัวมองว่าโอเคแล้วนะครับผม support คือ Lady Sif ครับผม Lady Sif นะครับผม skill support มันจะอยู่ที่ยูนิฟอร์มนะครับผมก็คือตีตีบอสแรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับทุกคนเนาะซึ่งถือว่าดีมากๆครับผมถ้าเกิดว่ามี support นี้เนาะแน่นอนนะผม skill นี้มันอยู่ที่ยูนิฟอร์มใช่ไหมล่ะก็หมายความว่า Lady Sif มันควรจะมียูนิฟอร์มล่าสุดเท่านั้นนะผมถ้าเกิดว่าไม่ไม่มียูนิฟอร์มอ่ะมันไม่สามารถใช้งาน support นี้ได้เลยนะครับผมก็ทีมนี้อย่างที่เห็นเลยครับผมก็ เวนอมเป็นตัว damage นะครับผมแล้วก็ Beast เป็นตัว leader ส่วน Lady Sif ยูนิฟอร์มล่าสุดเป็น support นะครับผม rotation ของ Venom ผมแนะนำเป็น ห้า delay หนึ่งแล้ว สาม สี่ นะครับอย่างนี้เลย นะครับผมถ้าเกิดว่า ไม่มี ulti เนาะ แต่ถ้ามี ulti แล้วก็คือกดหกก่อนนะครับผมหกนิดนึงแล้วห้า delay สาม สี่อย่างนี้ครับผม เล่นอย่างนี้นะครับผมง่ายๆนะ ตัวที่สี่ครับผมกาโมล่า กาโมล่านะผมเป็นหนึ่งตัวละครที่ ดีรองลงมาจากลูน่านะผมเพราะว่าเงื่อนไขค่อนข้างที่จะเยอะนะผมแล้วก็ damage แรงด้วยนะผม ถ้าเกิดว่าใครไม่มีลูน่าผมแนะนำว่ากาโมล่าปั้นไปเลยนะผมปั้นทิ้งไว้เลยไม่ต้องคิดอะไรมากมายผม หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่คิดจะซื้อลูน่าแล้วก็ปั้นทิ้งไว้เลยผมกาโมล่านะผมแนะนำเลยนะครับผมเกียร์กาโมล่าถือว่าสามารถใช้ one time ได้นะผมถ้าเกิดว่าใครที่เล่น one time เป็นก็เล่น one time ได้เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมอ่าอย่างที่บอกเนาะส่วนทีมนะผมกาโมล่ามีข้อดีอย่างหนึ่งคือกาโมล่าเป็น leader ให้กับตัวเองได้นะผมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสามารถวางตรงกลางได้เลยนะผมกาโมล่านะ ส่วน support นะผมผมแนะนำเป็นพี่เอ็มบากูนะครับผมอ่าเดี๋ยวมีคนสงสัยว่าทำไมต้องเป็นพี่เอ็มบากูเพราะว่าพี่เอ็มบากูเป็นตัวเติมไม่เหรอนั่นก็เพราะว่าพี่เอ็มบากูสามารถหาได้จาก Legendary Battle นะครับผมคือแค่เล่นตรงนี้ผมก็ได้พี่เอ็มไปเลยนะผมหนึ่งดาวนะผมที่เหลือก็แค่หาตัวปีหกดาวกับ tier สองนะครับผมแค่เลยนะผมไม่เห็นจะยากมากมายนะผมอ่ะจริงมันหาง่ายกว่าวอลคิลี่นะครับผมส่วนตัวหนึ่งที่ผมแนะนำครับผมจริงๆอ่ะมีแค่กาโมล่ากับพี่เอ็มบากูแค่นี้ก็เพียงพอแล้วอีกอีกตัวละครหนึ่งที่ใส่มาก็ใส่เป็นตัวใส่สีเขียวอีกสักตัวหนึ่งก็ได้นะผมอย่างเช่นแบบอ่ะอย่างเช่นแบบเวนพูอย่างเงี้ยใส่ได้หรือแบบถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกจริงหรือว่าไม่รู้จะใส่ตัวอะไรแล้วผมก็ใส่เป็นใส่เป็นสไปเดอร์เกวนก็ได้ครับผมแจกฟรีอย่างนี้ก็ได้ครับผมวางไว้ไว้เฉยได้ครับผมเอาเป็นตัววางไว้เฉยอะประมาณนี้เลยครับผมทีมนี้เนาะทีมนี้เรียบเรียบง่ายครับผมหรือไม่ก็แบบว่าใส่เป็น support ตัวนึงก็ได้ถ้าเกิดว่ามีนะแต่ถ้าแบบว่าไม่มีก็ใส่แบบนี้ก็ได้ครับผมแต่ว่าตัว damage จริงก็คือกาโมล่าแล้วผมไม่ต้องซีเรียสเนาะเพราะเรามี leader แล้วก็มี support แล้วผมไม่มีปัญหาอะไรเนาะ rotation ของกาโมล่าผมผมแนะนำเป็นหก delay นิดนึงแล้วก็สาม สี่ ห้าอย่างนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดไม่มีหกก็ไม่ต้องกดหกก็ได้ครับผมก็คือกด สาม สี่ ห้าอย่างนี้เลยครับผมให้ one time ลงห้านะครับผม อ่าอย่างนี้นะครับตัวที่ห้าผมตัวสุดท้ายผม Human Torch ครับผม Human Torch ครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ตีบอสแรงเหมือนกันแต่ข้อเสียก็คือคล้ายๆกับ Iron Man เหมือนกันนะผมก็คือมันเป็นตัวละครช่วงต้นเกมนะครับผมก็คือเงื่อนไขมันน้อยอ่ะช่วงช่วงหลังๆนะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าคุณ อยากไต่ชั้นบอสจริงๆอ่ะ Human Torch ไม่ไม่ใช้เนาะแต่ช่วงต้นเกมอ่ะผมแนะนำเลยว่าสามารถใช้ได้ครับผมไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันหาง่ายครับผมตัวละครมันหาง่ายดีอยู่ดีครับผมเออส่วนเกียร์ที่แนะนำผมก็เหมือนเดิมเลยครับผม Human Torch เป็นอีกตัวละครที่ไม่สามารถเล่น one time ได้นะครับผม ก็แนะนำเป็นมินิมัลเหมือนเดิมครับผมก็คือเพิ่ม damage ต่อ crit rate นะครับผมอย่างนี้เลยนะครับการจัดทีมผมแน่นอนนะผม Human Torch นะผมวางเป็นตัว damage ไปเลยครับผมวางเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับผม ส่วน Leader ผมผมแนะนำเป็น Ancient One นะครับผม Ancient One ไม่จำเป็นต้องติด U ก็ได้ครับผม เพราะว่า Leader เขาก็โอเคอยู่แล้วนะครับผมก็คือให้กับสายสีฟ้าผมก็คือเพิ่มพลังโจมตีพลังงานนะครับผม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่ง Human Torch เป็นสายสีฟ้าอยู่แล้วนะครับผมตีเป็นพลังงานด้วยนะ แถมมันก็มี support ด้วยนะ ก็คือเพิ่ม damage ธาตุแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่ง Human Torch ตีไฟนะครับผมก็ถือว่าช่วยได้นะครับผม support เป็น Taskmaster ครับผม Taskmaster ก็คือตีไฟแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะมันช่วยได้เหมือนกันนะครับผม แต่ก็ต้องติด U ด้วยนะครับผม Taskmaster นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับทีมนี้เนาะก็แน่นอนแล้วนะผมก็คือ Human Torch เป็นตัว damage นะครับผม Ancient One เป็นตัว Leader Support อีกนิดนึงนะครับผม แล้วก็ Taskmaster เป็น Support นะครับผมอ่ะย้ำอีกรอบหนึ่งนะ Ancient One อ่ะไม่จำเป็นต้องติด U ก็ได้ครับผม ถ้าเกิดว่าใครกำลังลังเลว่าจะซื้อยูนิฟอร์มเทศกาลไหมนะผมไม่ต้องติด U ก็ได้ครับผม ผมแนะนำอย่างนี้นะ Rotation ของ Human Torch นะครับผมเนี่ยผมแนะนำเป็น หก ก่อนแล้ว สี่ delay นิดหน่อยแล้ว สาม ห้า นะครับผม อย่างนี้เลยนะครับผม แต่ถ้าไม่มี skill หกเนาะก็คือ สี่ delay นิดหน่อย สาม ห้า อย่างนี้ครับผมก็จบกันไปสำหรับเอ่อห้า damage กับ ห้า ทีมนะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับผู้เล่นใหม่กับคนเล่นที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมอ่ะใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับผมหรือใครใครอยากเข้า Discord ก็สามารถเข้า Discord กลุ่มได้นะครับผมโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม เจอกันนะครับ